สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง b m a d Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ นั่นก็คือที่นอนโฟมลดแผลกดทับรุ่น B-MED Health Mattress Memory Foam ค่ะ คุณสมบัติของที่นอนลดแผลกดทับนะคะ ตัวที่นอนนะคะจะมีความหนาถึง 10 เซนติเมตรและเป็นร่องโฟมชนิดพิเศษนะคะ รองรับสรีระได้เป็นอย่างดีค่ะ กระจายน้ำหนักได้ดีกว่า ที่นอนแบบพื้นผิวธรรมดานะคะ ขนาดของที่นอนกว้าง 90 เซนติเมตร ยาว 195 เซนติเมตร และสูง 10 เซนติเมตร สามารถใช้กับเตียงเดี่ยวหรือเตียงผู้ป่วยได้ค่ะ ที่นอน Memory Foam หนาแน่นพิเศษ รองรับด้านล่างและด้านข้าง ทำให้ผู้ใช้งานทรงตัวได้ดีกว่าที่นอนทั่วไป และยังช่วยรักษารูปทรงของที่นอนไม่ให้ยุบตัว ผ้าคลุมทำจาก cotton silk มีความยืดหยุ่นสูง ระบายอากาศ และลดความอับชื้นได้ดี นอนสบาย และป้องกันไรฝุ่น ซึ่งได้รับการรองรับจากสถาบันศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นศิริราช Storing Dust Mite Center และผ่านการรับรองด้านอุตสาหกรรมสิ่งทอสำหรับสถานพยาบาลด้วยค่ะ ผ้าคลุมกันน้ำได้ 100% จึงสามารถป้องกันการเกิดเชื้อราในเนื้อโฟมได้มากกว่าที่นอนทั่วไปค่ะ ที่นอนลดแผลกดทับ B-MED Health รุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม รักษาง่าย และมีระยะการใช้งานที่ยาวนานค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจ สามารถติดต่อที่ B-MED Shop ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ ทักมาวันนี้มีโปรโมชั่นลด 20% นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ